ตอนนี้เรามาเข้าที่พักละ ห้อง สีสันสวยงาม ห้องสุพรรณิกา ห้องน้ำแยกส่วน ส่วนเปียกกับ ส่วนแห้ง ที่อาบน้ำจะมีประตูปิด ใครชอบกระจกแล้วก็ที่นี่มีบานใหญ่มาก มีตู้เย็น อันใหญ่ มีที่วางของที่ต้มน้ำร้อน ในตู้เย็นมีน้ำอยู่สี่ขวด เดี๋ยวถามก่อนว่าฟรีหรือเปล่า ห้องพัก วันนี้ ชื่อห้องสุพรรณิกา สภาพใหม่เอี่ยมเรียบร้อย ดีมาก สีสันสวยงาม มีทีวี มีราวตากผ้า แอร์ พัดลม มีตู้เสื้อผ้าใหญ่อยู่หลังกระจกบานใหญ่ เห็นในเว็บผมไม่ได้จองเลยจากการที่ดูในแอปนะ มาดูที่ก่อนแล้วค่อยกดจองเมื่อกี้แหละ ใช้เวลาเดี๋ยวเดียวไม่นานไม่ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีเนี่ยเล่นกับแมวรอไปได้ ปรากฏว่าที่พัก ดี ถูกใจมากกว่าที่คิด อันนี้เพิ่มเติมครับ เมื่อกี้เดิน เอ้ยไม่ใช่ เดินไปแล้วก็ เอาจักรยานตรงนี้เขามีจักรยานบริการ ไปถามว่าน้ำในตู้เย็นกินได้หรือเปล่า เพราะบางที่เขาคิดตังค์ต่างหาก ปรากฏกินได้ พร้อมของที่มีอยู่ ที่วางไว้ทั้งหมดนี่กินได้หมดเลย เออ น้อยที่นะที่จะ มีบริการให้อย่างนี้ บางที่แม้กระทั่งน้ำในตู้เย็นยังคิดตังค์เลย ห้องพักวันนี้เป็นที่พอใจมาก วรรณีพาโชครีสอร์ท เข้ามาส่วนแรกจะเป็นบ้านพักแบบนี้ ทางเข้า ส่วนที่สอง ห้องพักส่วนที่สอง จะเป็นคนละแบบกับส่วนแรก มุมนู้นเป็นสระว่ายน้ำ มีห้องศาลาเพลงเก่าด้วยน่าจะมีขาประจำพอสมควร ที่นั่งกินอาหาร เยอะมาก ข้างนอกนะ มาเป็นหมู่คณะใหญ่ๆ ได้สบายเลยนู่นนะ ชุดยาวไปถึงนู่น มีทุ่นไว้ให้นั่งเล่น มีสระว่ายน้ำ ใสสะอาดดีมาก